สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Invest in Your Area นะครับ ประจำวันนี้วันพุธนะครับที่ 6 ธันวาคม 2566 นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับผมนะครับก๊อฟณรงค์เดช จันทรไพศาลนะครับ จากบริษัททรัพย์ aira ของเรานะครับ ก็อัปเดตนะครับ ภาพรวมตลาดนะครับ การลงทุนกันทุกวันนะครับ วันนี้นะครับเปิดมาปุ๊บนะครับ ดู sentiment โดยรวมจากต่างประเทศก่อนนะครับ เช้านี้เองส่วนใหญ่เอเชียเหนือนะฮะญี่ปุ่น เกาหลีใต้นะครับ ไต้หวัน ฮ่องกง ฮ่องกงตอนแรกปรับลดลงไปก่อนนะอยู่ในทิศทางที่เป็นบวกหมดเลยนะครับ ก็อาจจะเป็น sentiment ในเชิงบวกขึ้นมานิดเล็กๆน้อยๆหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวของดาวโจนส์ฟิวเจอร์ก็อยู่ในแดนบวก แต่เมื่อคืนนี้จริงๆเนี่ยตัวของดาวโจนส์เองก็เป็นลักษณะของการที่เริ่มที่จะพักฐานแล้วนะครับ คืนก่อนที่เราหยุดกันไปดาวโจนส์ก็มีจังหวะของการพักฐานลงมาเช่นเดียวกัน แต่ก็ไม่ได้พักฐานอะไรมากมายเท่าไหร่นักนะครับตลาดก็ยังไม่ได้มีเรื่องใหม่ๆอะไรเลยนะครับจริงๆสัปดาห์นี้ผมเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญมากๆคือตลาดจะติดตามในส่วนของตัวเลข Non Farm Payroll นะคือการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐว่าจะออกมาเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ ซึ่งในนี้มันจะมีผลต่อเรื่องของการพิจารณาของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับ ถ้าเราดูเมื่อคืนนี้ตัวเลขที่ออกมาเนี่ยนะครับตัวเลข ISM นะครับตัวของภาคบริการของสหรัฐเนี่ยออกมาก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะ 52.7 นะครับถ้าเกิดว่าเมื่อวันศุกร์นะวันศุกร์เนี่ยนะครับ Non Farm Payroll ออกมาเนี่ยตัวเลขมันดีดตัวขึ้นมาสูงสูงอีกนะครับอัตราการจ้างงานเพิ่มมากขึ้นอัตราการว่างงานลดลงเนี่ยอันเนี้ย อาจจะโดนพวกของ sell on fact ได้นะครับในเรื่องของการที่เฟดอาจจะคงอัตราดอกเบี้ยไปในระยะเวลาที่นานกว่าที่ตลาดคาด คือการขึ้นดอกเบี้ยคงไม่มีแล้วแหละนะครับอยู่ที่ว่าจะขึ้นหรือจะลงเร็วมากแค่น้อยแค่ไหน นะครับหรือว่าจะคงไว้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็จะลงเร็วมากน้อยแค่ไหน ซึ่งปัจจุบันเองเนี่ยตลาดมันรับไปเยอะมากๆแล้วนะครับเดี๋ยวท่านลองดูนะอันนี้คือตัวของ US Bond Yield หลังจากในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่ก่อนหน้านี้ขึ้นไปอยู่ที่ระดับราว 5% นะครับ แล้วก็ ปรับตัวลงนะครับ ปรับตัวลงมารับรู้เรื่องเฟดไม่น่าจะขึ้นดอกเบี้ยแล้วเนี่ยจาก 5% นะฮะณตอนนั้นเนี่ยนะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่โซนเวน 4.2% นะบวกลบนะครับแปลว่ารับมาแล้วประมาณ 80 นะครับคือประมาณ 0.85 basis 85 basis point นะครับคือรับลงมาค่อนข้างเยอะแหละ ฉะนั้นเนี่ยภาพแบบนี้เองไม่ว่าจะเฟดจะขึ้นหรือว่าจะคงอย่างเงี้ยผมว่ามีโอกาสสูงมากที่จะโดนในลักษณะของการที่เป็น sell on fact อะนะครับแต่ตัวนี้มันก็จะเป็นลักษณะของเป็นแบบกลับไป buy ตัวของบอลทำให้ตัวของ bond yield มันเด้งขึ้นมา แล้วมันจะเป็นลักษณะของการที่กดดันตัวทิศทางตลาดได้ครับอีก key หนึ่งคือตัวของ Dollar Index เองเนี่ยจากที่มันอ่อนลงมาเห็นไหมในช่วงที่ผ่านมาทำทรงนะครับดูอันเดียวเลยนะครับเหมือนกันเลยกับตัวของ US Bond Yield เนี่ยปรับตัวไหลลงมาจากโซนไป107เนี่ยลงมาแถวๆบริเวณ102แต่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับมันเริ่มดึงกลับขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ ดึงกลับขึ้นมาแล้ว มันเป็นสัญญาณเตือนเหมือนกันว่าตัวของ US Bond Yield มันอาจจะมีจังหวะของการที่เด้งหรือมีจังหวะของการ rebound บ้าง ก็เลยมองว่าเอ๊ะต้องระมัดระวังนะครับถึงแม้ว่าอาจใครจะมาคุยกันในเรื่องแบบเฮ้ยเดี๋ยวเฟดจะยุติการขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะครับเฟดจะลงอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าคาดเนี่ย โอเคมันมีโอกาสไหมมันก็มีครับแต่ว่าเราไปถามสิว่ามันรับรู้ไปเยอะมากแนวมากน้อยแล้วหรือยังสมมุติว่าถ้าเกิดว่าผลการประชุมเฟดออกมาเฟดบอกว่า เอ๊ะเราจะคงอัตราดอกเบี้ยต่อไปแต่ว่า เรื่องการปรับลดเนี่ยเรายังไม่ได้คิดนะอย่างเงี้ยอ่ะแม้ตลาดก็จะ imply กันคนละเรื่องแล้วนะครับ หรือถ้าตลาดบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะลดอัตราดอกเบี้ยแล้วนะครับในช่วงปีหน้า เนี่ยตลาดก็รับไปแล้วไงนะฮะ CME Fed Watch 2เนี่ยไอเนี่ยนะครับตลาดที่เขา bet กันเลยว่าเฟดจะเป็นยังไงณปัจจุบันเนี่ยเขา bet ไปแล้วนะว่าเฟดจะต้องลดอัตราดอกเบี้ยมาเนี่ยกี่ครั้ง1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้งเนี่ยนะครับ ลงมาแล้ว4ครั้ง นะครับอยู่ในช่วงของปลายปีเนี่ยจากระดับ 5.5% จะลงไปอยู่ที่โซนบริเวณ 4.5% 4.25% คือรับไปเยอะมากๆแล้ว ฉะนั้นเนี่ยเราไปเล่นฝั่งที่เขาแบบ bet ไปว่าจะลดอัตราดอกเบี้ยเร็วๆอ่ะว่าไม่ค่อยได้มีความได้เปรียบเพราะเราไม่ได้ bet ไปก่อนเขาเขา bet ไปหมดเรียบร้อยแล้วมันก็เลยเป็นลักษณะที่แบบอาจจะค่อนข้างกดดันนิดนึงนะครับและจะต้องมีลักษณะของความกังวล นะครับแต่อันตัวหนึ่งนะครับที่ผมว่าน่าสนใจ นะครับน่าสนใจแล้วมีโอกาสในการที่จะ rebound กลับขึ้นบ้างในระดับหนึ่งคือตัวของราคาน้ำมันดิบ นะครับ สัญญาน้ำมันดิบล่วงหน้า WTI นะครับ วันที่เราหยุดกันไปนี้ปรับตัวลงมาเมื่อคืนนี้เนี่ยทำจุดต่ำสุดใหม่อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าในจุดนี้ จริงๆมันลงมาทำ low แล้วนะฮะลงมาทำ low แล้วก็แต่ว่ามันอยู่ในโซนแบบแนวรับตรงนี้ โซนบริเวณนี้นะครับ72เหรียญผมว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงที่จะเกิดการ rebound กลับขึ้นได้แล้วก็รับรู้ในเรื่องของ OPEC Plus ที่ ลดกำลังผลิตมากกว่าคาดไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับตรงนี้น่าจะอ่อนมาจากการที่ดอลลาร์สหรัฐเริ่มแข็งค่า นะครับแต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวตรงนี้มีโอกาสนะมองว่าถ้าในเชิงเทคนิคตรงนี้มีเป็นจุดที่มีโอกาสในการ rebound สูง ชั้นหุ้นในกลุ่มพลังงานจากที่มันถ่วงๆมาเยอะมันจะเริ่มมีลักษณะของการที่ดึงตัวกลับขึ้นมาช่วยบ้างแหละในระดับหนึ่งนะครับอันนี้ก็จากน้ำมันที่ปรับตัวลงเนี่ยผมว่า downside น้ำมันจะเริ่มจำกัดแล้วก็อาจจะมีจังหวะของการที่ดีดตัวกลับขึ้นมาได้บ้าง ดู SET Index กันบ้างนะครับ SET Index เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเราคุยว่าโซนนี้มันเป็นโซนที่มันจะมี rebound กลับขึ้นบ้าง มันก็เริ่มพยายามที่จะ rebound แล้วเห็นไหม ไม่ได้ทำ low ในระหว่างวันนะครับ พยายามที่ดึงตัวกลับแต่เห็นไหมยังติดอยู่ที่ EMA 10 วันนะครับ ยังไปไหนไกลไม่ค่อยได้เท่าไหร่ นะครับแต่ด้านบนตรงนี้วันนี้ก็คงมีลุ้นในการที่จะเด้งกลับขึ้นมานะครับ ทดสอบแนวต้านแถวบริเวณ 1,390 นะหรือให้ดีหน่อยก็คือบริเวณ 1,400 เนี่ย EMA 10 วัน EMA 25 วันก็ยังเป็นแนวต้านที่ยังจำกัด upside ของเขาได้พอสมควร นะครับ indicator เองลดการอ่อนแรงลงมาแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้มีกำลังเท่าไหร่ ฉะนั้นตรงนี้คาดหวังได้แค่การ rebound เท่านั้นนะครับ อย่าไปคิดแบบจะไปไกลอะไรมากไม่ได้ ก็คือเหวี่ยงในกรอบที่เป็นขาลงในลักษณะแบบนี้ นะครับ ส่วนตัวของ future กันบ้างนิดนึงนะครับ future ก็ยังอยู่ในกรอบเดิมครับ เป็นลักษณะของกรอบในการเคลื่อนไหวนะครับ ในกรอบ sideway down นะกรอบขาลงแหละนะครับ แต่ลงไม่ได้เยอะมากนะครับ ตรงนี้ก็แนวต้านก็อยู่ที่ 862 เหมือนเดิมนะครับ แนวรับอยู่ที่โซน 850 หรือว่า trading ในกรอบนี้ไปก่อน นะครับ ถ้ามันผ่าน 862 ได้เนี่ย upside จะเปิดขึ้นไปนะครับ อาจจะไปทำการ pullback นะครับที่ 868 ฉะนั้นระยะสั้นถ้าไม่ผ่าน 862 short ได้ นะครับ แต่ถ้าเด้งขึ้นไปอีกจนถึง 868 ก็ short ได้อยู่ดี คือเป็นการ short เป็นขั้นๆไปนะครับ ส่วนใครจะ long เนี่ยรอจังหวะย่อตัวลงมา 852 850 เนี่ยแถบๆนั้นสามารถ long ได้ คือตอนนี้จะเป็น swing trade เพราะตลาดไม่ได้มีเทรนด์ชัดเจนนะ downside ก็เรียกว่าไม่ได้เยอะมาก upside ก็ไม่มี มันจะเหวี่ยงด้านข้างออกไป รอ 2 เรื่องที่เราบอกคือเรื่อง fund flow จากต่างชาติ ซึ่งไม่รู้จะเข้าไม่เข้านะ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของตัว กองทุนนะครับ ที่จะทำ window dressing 2 ตัวนี้นะครับ ประเด็นอื่นไม่มี ESG นี่ผมว่ากองทุน ESG อ่ะ ที่เขาคุยกันเนี่ยไปคุยกับตลาดว่าเดี๋ยวเงินน่าจะเข้ามาหมื่นล้านเป็นไปไม่ได้ครับแบบไม่ได้สามารถเข้าได้เร็วขนาดนั้น ถามว่าสมมุติถ้าท่านเป็นผู้ซื้อ ESG จริง การเร่งรัดกองทุนออกมาเร็วขนาดนี้ ท่านพอใจที่จะเลือกซื้อไหมเพราะเขาแบบไม่ได้คัดอะไรมาเร็วแบบไม่ได้ใช้ระยะเวลาในการกลั่นกรองบางท่านอาจจะกลั่นกรองมาแล้วแต่ว่า ความรู้สึกคนมันเป็นไปไม่ได้ครับอีกเรื่องนึงคือเรื่องของการโฆษณาการตลาดถ้าลองฟัง ไม่เชื่อลองดูนะฮะดูถ้าเราดู YouTube อย่างเงี้ยนะครับแพ็กเกจที่เขาออกไปมันออกไปแล้วอย่างเราดู YouTube โฆษณาตอนนี้ที่เป็นเรื่องการโฆษณากองทุนลดหย่อนภาษียังเป็นอะไรฮะ SSF อยู่เลย นะครับ ETI ตัว IT ESG เองยังไม่ออกมาฟังจูอย่างเงี้ยนะครับพวกโฆษณาต่างๆครับหรืออะไรก็ตามเนี่ยในภายนอกมันยังเป็นการขายแบบ ตัวของกองทุน ไอตัวSSF อยู่เลยฮะเพราะว่าแพ็กเกจพวกนี้เขา launch ไปหมดแล้วเขาจะมาเปลี่ยนเป็นขายตัว ESG เองเนี่ยมันยังค่อนข้างยากฉะนั้นเม็ดเงินผมว่าไม่คงไม่ยังไม่ถึงอ่ะนะครับได้ 5,000 นี้ก็หรูแล้วนะครับคงไม่ถึงหมื่นล้านฉะนั้นเนี่ย หวังได้แค่2เรื่องนั่นแหละนะครับ ต่างชาติเข้ามานะครับ กับอีกเรื่องหนึ่งคือตัวของกองทุนที่จะเป็น Window Dressing เท่านั้น อีกเรื่องของกองทุนที่ ESG นี้เงินน่าจะไหลเข้ายังไม่เยอะมากนะครับ ถ้าหวังก็คือในช่วงปีหน้าโอเคอาจจะเห็นภาพที่เข้ามาเยอะนะก็จะเป็นประมาณนั้น นะครับ ทีนี้นะครับมาดูตัวของทองคำกันบ้างต่อนิดนึงนะครับ ภาพทองคำวันจันทร์เราคุยว่าให้ระมัดระวังใครขายได้ขายนะครับ ใครขายได้ขายนะครับ เพราะว่าวันจันทร์มันจะขึ้นไปแล้วนะเราเตือนตอนเช้าเนี่ยมันเด้งขึ้นไปแล้ว แล้วมันลงมาอยู่ในลักษณะตอนนั้นนะอยู่แถวบริเวณ 2060 นะครับ ทำรูปแบบเป็น shooting star นะเราแนะนำว่าให้ระมัดระวังมีโอกาสในการปรับตัวลงมานะครับ เนี่ยก็ลงมาแล้ว แต่ประเด็นคือเนี่ยลงมาแบบนี้นะครับ ลงมาจาก 2070 2060 เนี่ยลงมาอยู่ที่ 2010 อ่ะ ไอ้จุดเนี้ยมันแอบเป็นจุดวัดใจ แต่ผมก็ว่ามันก็ยังไม่ชัวร์เท่าไหร่ นะครับ ตรงนี้มันจุดวัดใจเลยคือถ้ายืนไหวอ่ะก็เด้งได้ครับ นะฮะฉะนั้นกลยุทธ์ของผมในโซนนี้จริงๆใครที่แบบอยากเล่นเด้งอ่ะแอบน่าเล่นนะ เพราะมันลงมาที่เส้นแนวโน้มขาขึ้นแบบนี้ แล้วก็บริเวณจุด high เดิมอะครับ แปลว่าถ้ามันยังยืนเหนือ high เดิมได้มันจะเด้งกลับไปได้ แต่ประเด็นคือท่านเล่นได้ คนไม่มีของเล่นได้ แต่ว่าไอ้จุดด้านบนเนี่ย ไอ้เส้นเนี้ยครับ มันเป็นเส้น stop ซึ่งณปัจจุบันมันอยู่ที่บริเวณ 2010 ห้ามหลุดนะฮะ สมมุติว่าท่านเข้าตรงนี้ 2020 อ่ะ 2010 จุด stop loss 10 เหรียญน่ะ ท่านต้องรับให้ได้ หลุด 10 เหรียญปุ๊บท่าน cut ทิ้งนะครับ เพราะถ้าหลุดตรงนี้เนี่ยมีโอกาสพักได้ลึก อาจจะลงมาจาก 2010 เนี่ยลงมาอยู่ที่ 1970 เป็นไปได้นะ ฉะนั้น ลองได้แล้วลองได้เปรียบกว่าไม่ short แล้วนะฮะ ถ้า short ต้อง short ตั้งแต่วันจันทร์แล้วที่เราแนะนำเราให้ขายออกไปก่อนนะครับ แต่ตอนนี้มัน short ไม่ทันนะ มันได้ต้องลองแล้วตั้ง stop loss ไว้ดีๆนะครับ 2010 ถ้าหลุดปุ๊บ cut ทิ้งเลย แล้วลุ้นเด้งมาอย่าเพิ่งไปหวังเด้งไป high เดิมนี่นะครับ เด้งแนวต้านแรกเนี่ย 2050 ฮะกับ 2070 เอาแค่นี้พอ คือเป็นจังหวะของการแบบเล่นเด้งอย่างเดียวนะครับสำหรับภาพทองคำ ส่วนตัวค่าเงินบาทกันต่อนิดนึงนะครับ ค่าเงินบาทเราคุยกันว่ามันจะไม่ทำ low แล้ว เห็นไหม ตรงด้วยนะฮะวันจันทร์มันเริ่มไม่ทำ low เปิดลงมาแล้วเด้งกลับมาเลย เพราะ indicator มันบอกไง วันจันทร์นะ indicator มันพยายามจะตัดสัญญาณขึ้นมานะครับ ตัวของพวก stochastic กำลังจะไปอยู่เหนือ 50 อ่ะนะครับ ตอนนี้มันเริ่มแล้ว กลายเป็นว่าหลังจากนี้ค่าเงินบาทมันจะไม่ได้เป็นลักษณะของการที่มัน จะต้องแข็งค่าแล้วครับ มันจะเป็นการออกด้านข้างออกไป ออกด้านข้าง แต่ว่า upside มันก็ยังจำกัดอยู่ครับ upside มันก็อยู่แถบๆนี้แหละนะครับ 35.35 35.4 ตรงเนี้ยนะครับ จะเป็นแนวต้าน ส่วนแนวรับเนี่ยอยู่ที่โซนเป็น 34.5 ฉะนั้นจะเหวี่ยงอยู่ในกรอบแค่นี้นะครับ ค่าเงินยูโรกันบ้างค่าเงินยูโรอ่อนค่าต่อเนื่องฮะ แต่ว่าแนวรับอยู่ใกล้ๆตรงนี้แล้วใครที่จะเล่นเด้งกับค่าเงินยูโรผมว่าโซนนี้แอบน่าลุ้นแอบน่าเสี่ยงนะครับ อยู่ที่โซน 1.0760 นะโซนนี้น่าลุ้นในการเด้งถ้าหลุดไปปุ๊บเราก็ cut เลยครับหลุดไปปุ๊บเราก็ cut เลย แต่พอจะไหลลงมาได้โซนเวน 1.0655 นะครับฉะนั้นตรงนี้รับได้เล่นเด้งได้นะครับแนวต้านอยู่ที่ 0850 เอา 760 ไปถึง 850 นะประมาณนั้นนะครับส่วนค่าเงินเยน เรายังอยู่ฝั่ง short อยู่นะครับยังไม่เปลี่ยนแปลงไปไหนแต่ว่าจุด stop loss เราเนี่ย จากทุนแถบเรน151เนี่ยเรากดลงมาเรื่อยๆนะ รอบเนี้ยตอนนี้ยังอยู่ที่โซนบริเวณ 148.5 แต่เดี๋ยวเราจะปรับลดลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยววันสองวันเนี้ยนะครับเดี๋ยวเด้งขึ้นมาเนี่ยแถบบริเวณ 147.8 เนี่ยเราไม่ผ่านเนี่ยเราวกลงแล้วตัวลงเนี่ยเราจะกด stop loss ไล่ลงมาอีกเรื่อยนะครับนั้นตอนนี้เราได้กำไรอยู่แล้วนะครับเราแค่กด trailing stop ลงมาเท่านั้นเองนะครับ ประเด็นก็ประมาณนี้ผู้แนะนำวันจันทร์ที่เราแนะนำอิชิไปหลุดโล ดังนั้นนะครับก็ต้องคัดนะหลุดโลก็ต้องคัดเนี่ยเราคาดหวังว่ามันจะไม่ทำโลใหม่มันหลุดโลเนี่ยแนะนำไป นะครับก็ต้องคัดนะครับก็ต้องคัดตรงนี้หลุดปุ๊บเราคัดเลยรีบคัดเลยเราจะได้ร้อนน้อยๆพอ นะครับ ส่วนวันนี้ตัวที่เรากลับมาแนะนำอีกครั้งคือตัว CRC นะครับ CRC ยังพอโอเคอยู่ครับเหวี่ยงในกรอบใหญ่ๆคือเป็นไซด์เวย์ครับ แล้วก็ราคาอ่อนตัวลงมาเนี่ยนะน่าจะมีจังหวะของการดีดกลับขึ้นไปได้ช่วงไตรมาส 4ช่วง high season อาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายในการขยายสาขาตัวของ Go Sale บ้างแต่ระยะกลางระยะยาวจะดี นั้นเนี่ยผมว่าราคานี้มันทยอยเก็บได้นะครับสำหรับตัวของ CRC แต่ไม่จำเป็นต้องรีบไล่ราคาเท่าไหร่คือจุด stop loss มันไกลฮะมันอยู่แถบโซนนี้ low ด้านล่างเนี่ยฉะนั้นเราจะเหมาะกับการย่อตัวลงมาแล้วค่อยรับนะครับส่วนแนวต้านด้านบนก็คือกรอบด้านบนตรงนี้ ครับเป็นค่อนข้างที่จะเล่นแบบ ช้าๆเบาๆเบาๆหน่อย UKC HANA ที่เราแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับ KCE กับ HANA ก็ยังพอโอเคครับมีคำถามตัว HANA มาพอดี HANA ต้นทุนถั่วแล้ว 47 ยังถือต่อได้ไหมครับถือต่อได้ครับอ๋ออันนี้ HANA อันนี้ KCE HANA ก็ถือต่อได้ครับ นะครับถือต่อได้ครับนี่ย่อลงมาจริงๆก็เป็นจังหวะของการถัวได้นะครับคือจุด stop loss อยู่ตรงนี้โซนนี้ฮะ สำหรับตัวของ HANA เนี่ยจุด stop loss อยู่ตรงนี้แล้วก็ลุ้นเด้งขึ้นไปที่โซนเวน50 บาท เนี่ยเด้งขึ้นไปที่โซนเวน50 บาท แล้วก็ทยอยถัวย่อรอบเนี้ยครับคุณขึ้นมาทำ high แล้วเนี่ยย่อลงมาเนี่ยนะครับย่อลงมาเนี่ย ก็อยู่โซนนี้ไอ้ไม้ที่เข้าไปถัวใหม่ก็ต้อง cut นะไอ้ตรงเนี้ย แต่ถ้าหลุดไอ้ตรงกรอบเนี่ยครับเราจะ cut ไม่ก็ cut หมดเลยก็ได้ถ้ามันหลุดตรงนี้นะ เราจะลงไปรับอีกทีคือ40 บาทถ้ามันยืนไหวนะเนี่ยย่อลงมายืนไหวเนี่ย นะครับแล้วมันเด้งกลับเนี่ยรอบเนี่ยมันก็จะขึ้นไปแถบ50 แถบ50นั้นก็เหมือนเดิมครับที่คุยกันเมื่อวันจันทร์ขึ้นไปแถบๆนี้มันอาจจะเนี่ยตรงเนี้ย50 บาทเนี่ยมันจะเป็นแนวต้านที่ใช้ได้อยู่เหมือนกัน นะครับเพราะว่าเส้นมันพันกันเยอะมากตรงนี้ต้นทุนของทุกคนอยู่แถบ50 บาทฉันขึ้นไปต้องพยายามลดของแล้วย่อลงมารับใหม่ อะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือ HANA อ่ะ KCE ก็ยังขึ้นไปได้อยู่แต่ว่า การทำรูปแบบนะทั้ง KC ทั้ง HANA เมื่อกี้เลย2ตัวคือมันพยายามไปทำ high แต่ว่ามีแรงขายออกมาบ้างฉะนั้นมันจะมีจังหวะพักบ้างแต่เป็นจังหวะของการพักแบบระยะสั้นนะ แนวรับของตัว HANA จะอยู่ที่โซนเป็น53 บาท52 บาทจากแถบบริเวณนั้นนะครับสำหรับตัว HANA ไอ้ KC ครับโทษทีสลับกันแล้วกับ KC กับ HANA เมื่อกี้อันนี้ KCE นะ ต้องรอย่อลงมาแล้วค่อยรับนะครับแนวรับ53 บาท52 บาทที่เป็นแนวรับ จุด target นะหรือแนวต้านผมยังมองที่เดิม58 บาทอ่ะผมว่าแถบๆนี้ยังไม่ได้เป็นแนวต้านสำหรับตัวของ KCE และอีก key หนึ่งก็คือตัวของ KCE จริงๆมีลุ้นในการเข้าเซ็น50ด้วยในรอบต่อไป ยิ่งถ้าเดลต้านะฮะหลุดเซ็น50เนี่ยเดลต้าจะโดนทบลงมาก่อนเลยนะครับ ซึ่งโอเคมันอาจจะสะเทือน HANA KC บ้างแต่ flow อ่ะมันก็จะไหลเข้าตัวที่จะได้เข้าแทนนะครับ ซึ่งถ้า KC เข้าก็ KC ก็จะมี flow ที่ดีนะคาดหวังแบบนั้น ส่วนคำถามอีกตัวคือตัว TTA ครับ TTA มันเล่นกันระยะสั้นนะไม่ค่อยอยากให้ไปเล่นเท่าไหร่นะแนวต้านอยู่ที่โซนเป็น 6.5 บาทครับเป็นการเล่นสั้นๆเท่านั้นนะอาจจะต้องระมัดระวังครับส่วนแนวรับเนี่ยวันนี้จะอยู่ที่โซนคือกึ่งกลางครึ่งแท่งนะครับของแท่งเมื่อวันจันทร์ก็คือ6 บาทนะครับถ้ายืนได้6 บาทก็ได้โอเคอยู่ครับแต่ถ้าเกิดว่าหลุด6 บาทเนี่ยก็จะลงมาที่โซนบริเวณ 5.7 ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะคือมันเป็นการแบบเล่นแบบสั้นๆนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังมากๆกับการเล่นพวกนี้ นะครับ ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเล่นไปตามเทคนิคแล้วกันนะครับหลุด6 บาทแล้วก็คัดนะลงมาอีกทีหนึ่งถ้าจะซื้อก็ 5.7 ส่วนด้านบนเนี่ยขึ้นไปจังหวะขายก็คือโซน 6.5 นะครับ วันนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับครบทุกคำถามแล้วก็ผู้แนะนำอะไรของเราเรียบร้อยแล้วพยายามเล่นหุ้นตัวเดิมๆตัวอะไรที่เราเคยแนะนำไปผมว่ายังไม่ค่อยแย่เท่าไหร่เนี่ยพวก iTel นะครับ ITC AI ผมยังชอบอยู่เหมือนเดิมแล้ว KC HANA พวกค้าปลีกไอ้พวกของ ส่งออกพวกนั้นเนี่ยยังโอเคส่วนค้าปลีกเอง CPO มันก็ยังลงอยู่นะอาจจะมี rebound บ้าง ก็จะต้องระมัดระวังอยู่ดีครับอาจจะมี rebound มีอะไรบ้างก็ยังต้องระมัดระวัง อีกตัวหนึ่งที่ถ้าสายเล่น rebound แอบน่าสนใจอ่ะ คือตัวของแถม น้ำมันปตท.สผ.ผมว่ามีลุ้นในการ rebound นะ ไอ้คือโซนแถบๆเนี้ยแต่ท่านไม่จำเป็นต้องไล่ราคาถ้าสมมติวันนี้มันเปิดมามัน rebound เลยก็ไม่น่าจะต้องไล่เท่าไหร่คือโซนเนี้ยครับ หนึ่งคือมันลงมาอยู่ในกรอบแบบขาขึ้นแล้วอะฉะนั้นเนี่ยไอ้โซนเนี้ยมันเป็นโซนที่มันมีโอกาสในการที่จะแบบ rebound ค่อนข้างสูงคือ downside มันเริ่มจำกัด เนี่ยลงมาลึกสุดๆก็จะแถบ range 141 142อะนะครับมันเลยแบบตรงนี้คาดหวังมัน rebound ได้แต่อาจจะรอยก low ไหมในภาพ daily รอยก low ก่อนไหมอะไรประมาณนี้นะครับก็ค่อยว่ากันหรือรอเป็นแท่งเขียวเป็น reversal pattern ก่อนก็ค่อยว่ากันแต่เมื่อกี้เราคุยแล้วน้ำมันน่าจะ rebound ชั้นปตท.สผ.มีโอกาสเหมือนกันที่จะ rebound แต่จะเป็นแค่การเล่น rebound เท่านั้นนะครับ วันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนเท่านี้สวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
ชัวร์เชื่อ